นี่เป็นการอ่านไพ่ต่อเนื่องให้กับเพื่อนที่เกิดวันอังคารนะคะสำหรับความรักของคุณในปีนี้นะ ไปดูกันว่าเราจะขอพรยังไงนะคะ ให้ความรักของเราดีๆนะ เราจะขอพรอย่างไรให้เราได้ความรักดีๆ ให้ความรักของเราไปได้ด้วยดีอะไรแบบนี้นะ โอเค ดูซิไพ่จะบอกอะไรกับเรา Nine of Cups Seven of Cups แปดดาบ เราจะขอพรอย่างไรให้ได้เจอความรักดีๆ ให้ความรักของเราไปได้ดีนะคะ โอเค ซิสมีความรู้สึกว่าคุณต้องขอพรในเวลากลางคืนนะคะ หรือมีการอาบแสงจันทร์ใช้แสงจันทร์ในการเข้าช่วยนะคะ เสริมพลังงานความรักดวงความรักของคุณ ให้พลังรังสีในเรื่องของอารมณ์ความรักของคุณเนี่ย มัน ได้รับการ เสริมสร้างไปในทางที่ดีนะคะ คุณจะดูสดใสเปล่งปลั่งมากขึ้น ความรักจะเดินทางมาหาคุณ โดยที่คุณไม่ต้องไปลงทุนลงแรงทำอะไรมากมายนะคะ ก่อนนอนให้อธิษฐานนะคะ อย่านอนโดยไม่ได้อธิษฐานแล้วเอาความกลัดกลุ้มของคุณเข้าไปในที่นอนด้วย เอาไปนอนด้วย ไปฝันต่อนะคะ มันเป็นความฝันที่กลายเป็นว่า มันจะกลายเป็นความฝันที่แบบตอกย้ำความคิดความรู้สึกของเราให้เราหม่นหมองในเรื่องของความรักในเรื่องของความเชื่อที่เรามีต่อความรักนะคะ คุณอาจจะเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวมีจิตใจที่แบบดูเหมือนกับเป็นคนอ่อนโยนหวั่นไหวง่ายนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณจะขอพรให้ความรักของคุณเนี่ยได้เจอกับสิ่งที่ดีๆหรือไปได้ดีเนี่ย คุณควรจะนำพลังงานของความ ละมุนละไมเกี่ยวกับเรื่องของ The Moon นะคะ กับดวงจันทร์ในตอนกลางคืน พลังงานของดวงจันทร์ในตอนกลางคืน อธิษฐาน อาบน้ำอธิษฐานนะคะ ทำตัวสบายๆ ทำใจสบายๆ ก่อนนอนนะคะ คุณต้องทำก่อนนอน ในทุกๆวันจะทำให้ชีวิตของคุณผ่องใส สง่าราศีของคุณเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็นำมาซึ่งความโชคดีในเรื่องของความรัก ได้เจอได้พบกับความรักดีๆ คือคนดีเข้ามาในชีวิตเราได้ คนที่ไม่ดี คนที่ไม่ปลอดภัยสำหรับเราเนี่ย ชีวิตก็จะกันเขาออกไปจากตัวเราเองนะคะ ต่อให้เราหวั่นไหวแค่ไหน ต่อให้เราปรารถนาแค่ไหน มันจะไม่เป็นไปอย่างใจถ้าเกิดเขาไม่ใช่คนที่ดีสำหรับเรานะคะ ขอพรเอาไว้ ขอกับเจ้าแม่กวนอิม ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น ภาพสตรีหรือมีความเป็นอิสตรีได้ทั้งนั้นนะคะ โอเค ประมาณนี้สำหรับเรื่องการขอพรในเรื่องของความรักของเพื่อนที่เกิดวันจันทร์นะคะ วันจันทร์เป็นเรื่องของดวงจันทร์ด้วยนะ และเดอะมูนก็มาให้เห็นถึงพลังงานที่จะส่งเสริมความรักของคุณอยู่กับดวงจันทร์พระจันทร์หรือ เอ่อรังสีของ พระจันทร์นะคะ ในตอนกลางคืนนะ โอเค ไปดูว่าใครที่ยังโสดนะคะ กรุบกริบนะคะ ภายในสิ้นปีนี้คุณจะได้มีแฟนไหม ไปดูซิว่าภายในสิ้นปีนี้คุณจะได้มีแฟนไหม มีตัวเลือกเข้ามาเยอะเลย บอกแล้ว ถ้าพลังงานคุณดี คุณเสริมดวงคุณด้วยความรักความเมตตาแล้วก็ความ อ่อนหวานของพระจันทร์นะคะ จะมีคนเข้ามาแหละนะ มีคนเข้ามาคุยนะคะ ในสิ้นปีนี้นะ แล้วก็ได้ เหมือนกับว่าได้ศึกษาดูใจกันนะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้ตกลงปลงใจเป็นแฟนกันชัดเจนนะคะ แต่มีคนเข้ามาหาคุณแน่ๆ มีคนเข้ามาคุยแน่ๆ เป็นการสานความสัมพันธ์แบบเบาๆ แบบเพิ่งเริ่มต้น แบบได้ศึกษาดูใจกันเป็นเรื่องเป็นราว ซิสมีความรู้สึกว่าคุณจะเจอคนที่คุณรู้สึกสนใจ เขาจะเข้ามาเป็นตัวเลือกหนึ่งในชีวิตของคุณนะคะ จะได้มีแฟนไหม อาจจะยังไม่ได้ลงเอยเป็นแฟนชัดเจนนะคะ ในบางเคสบางกรณี แต่ที่แน่ๆคุณได้มีคนคุย คนที่คุณถูกใจ คนที่คุยได้รู้สึกว่า คนที่คุณได้รู้สึกว่าได้คุยกับเขาในทุกๆวันก็รู้สึกว่าแฮปปี้ รู้สึกว่าโอเค มีใครบางคนที่อยากจะคุยกับเราไม่เหงาจนเกินไปประมาณนั้นนะคะ ก่อนสิ้นปีนี้ แล้วปีหน้าถ้าลากยาวไปต่อได้ ค่อยว่ากัน น่าจะมีอะไรเด็ดๆ น่าจะมีอะไรชัดเจนมากขึ้น กับความสัมพันธ์กับคนคุยที่จะเข้ามาในปีนี้ก่อนสิ้นปีนี้นะคะโอเค ขอบคุณมากๆนะคะที่ support channel แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย